มันแกวจ้ะทุกคนมันแกว ครั้งแรก กับการปลูกมันแกวนะคะ อืม มันอยู่ในกระถางเดี๋ยวให้ดู ตอนแรกไม่รู้แล้วปลูกใส่กระถางใช่ป่ะแกมาเว้ย อยู่ข้างใน อืม ปีออกมามันอยู่ข้างใน ดูที่ดูหมูป่า เพื่อมันแกวของเรา ได้กินมันแกวแล้ว จริงๆด้วยเนี่ย เห็นไหมคะทุกคน มันแกวที่เราปลูก ดูกันนะคะว่าได้เยอะไหม อืม มีดก็คมเหลือเกิน ตัดบ่ออกกะ เดี๋ยวให้ดูจากกระถางดีกว่า อืม โอ้ยทำได้เกือบจะทิ้งแล้ว จะเอาไว้ดูค่ะ ที่มันออกมานะคะ เปรี้ยวไหมในนิ้วข้างใต้เลย มันแกวจ้ามันแกว ว่าไม่ได้กินมันแกวมา สิบปีมาตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ <laughs> เดี๋ยวให้ดูว่ามันเป็นยังไง มันคงเหมือนมันแกวที่เราเคยกินน่ะเนาะใช่เพราะมันเป็นมันแกวเดียวกัน เดี๋ยวจะปอกเลยนะคะ ครั้งแรกจริงๆ ขอดูซิว่ามันเป็นยังไง นั่งนำก่อน หั่นดูซิมันเป็นยังไง จะรอแล้วเนี่ย หั่นยังไงก่อน มันแกว <laughs> อร่อย